หน้าหนึ่ง หน่วยที่ สิบเอ็ด อาณาจักรธนบุรี อาณาจักรธนบุรีสถาปนาสืบเนื่องต่อจากอาณาจักรอยุธยา มีสมเด็จพระเจ้าตากสิน มหาราชเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวที่ครองราชย์ช่วงเวลาที่กรุงธนบุรีเป็นราชธานีนั้น ได้มีพัฒนาการทางด้านการเมืองการปกครอง และเศรษฐกิจโดยการนำแบบอย่างจาก อยุธยามาใช้ในการพัฒนาบ้านเมือง สร้างธนบุรีให้เจริญรุ่งเรืองสืบเนื่องจนถึงรัตนโกสินทร์ พัฒนาการของอาณาจักรธนบุรี อาณาจักรธนบุรีมีเมืองหลวงคือกรุงธนบุรีได้รับการสถาปนาเมื่อพศศาลา สองพันสามร้อยสิบ ช่วงเวลาที่กรุงธนบุรีเป็นราชธานี ระหว่างพศศาลา สองพันสามร้อยสิบ ถึง สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ได้มีการพัฒนาด้านการเมือง การปกครองเสรสทิจอและสังคมที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง การกอบกู้เอกราช ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะเสียแก่พม่า เมื่อเดือนเมษายนพศศาลา สองพันสามร้อยสิบ พระยาวชิระ ปราการหรือพระยาตากสินได้รับมอบหมายหน้าที่ให้เป็นแม่ทัพควบคุมไพร่พลเพื่อ ป้องกันกรุงศรีอยุธยาด้านทิศตะวันออก พระองค์พิจารณาแล้วเห็นว่าในไถช้าอาณาจักร อยุธยาคงจะพ่ายแพ้อย่างแน่นอนพระองค์จึงนำทหารจำนวนหนึ่งต่อฝ่าวงล้อมของทหารพม่า ออกไปตั้งมั่นอยู่ที่จันทบุรีหัวเมืองวอชายทะเลตะวันออกและได้รวบรวมคนไทยที่รักชาติเข้าตี กองทัพพม่าจนสามารถกอบกู้เอกราชของชาติไทยกลับคืนหน้าได้ภายในเวลาเจ็ดเดือนหลังจาก เสียกรุงศรีอยุธยาจากนั้นได้สถาปนาตนเองขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ทรงพระนามว่ามสมเด็จ พระบรมราชมธิราชสี่หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินหรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีพระองค์ทรง เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวของกรุงธนบุรีที่ครองราชย์อยู่เป็นเวลา สิบห้า ปี สาม การก่อตั้งกรุงธนบุรี เหตุผลที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเลือกกรุงธนบุรีเป็นราชธานีแห่งใหม่ เนื่องจากมีสภาพที่เหมาะสมในขณะนั้น คือ หนึ่ง กรุงศรีอยุธยาได้รับความเสียหายมากจนยากจะซ่อมแซมให้ดีได้ดังเดิม อีกทั้ง กำลังผู้คนก็มีจำนวนน้อยเกินกว่าจะบูรณะและรักษาเมืองได้ สังคมศึกษาป ห้า หน้าสองจากเจ็ด หน้าสอง สอง กรุงธนบุรีเป็นเมืองเล็กดูแลป้องกันง่ายกว่าอีกทั้งกรุงธนบุรียังมีป้อมปราการ ตั้งอยู่สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งสามารถใช้เป็นที่ป้องกันข้าศึกเข้ารุกรานได้ สาม กรุงธนบุรีตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่ดีมีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแนวป้องกันด้าน ตะวันออกและอยู่ไม่ไกลจากอ่าวไทยหากถูกข้าศึกเข้ารุกรานแล้วสู่ไม่ได้ ก็สามารถหนีออก ทางทะเลได้ ดังนั้นการเลือกตั้งเมืองที่กรุงธนบุรีจึงคำนึงถึงปัจจัยทางด้านความมั่นคงเป็น หลัก แผนผังกรุงธนบุรี สังคมศึกษาป ห้า หน้า สาม จาก เจ็ด หน้า สาม ภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถวัดอัมพวันเจติยาราม จังหวัดสมุทรสงครามแสดงพระราชวังเดิมของกรุงธนบุรี สาม พัฒนาการด้านการเมืองการปกครอง สมัยธนบุรีได้รับรูปแบบการปกครองสมัยอยุธยาตอนปลายมาใช้ทั้งหมดกล่าว คือ หนึ่ง การปกครองส่วนกลางประกอบด้วยอัครมหาเสนาบดีตำแหน่ง เจ้าพระยา ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของพระมหากษัตริยือสองตำแหน่งคือ สมุหนายกเป็นอัครมหาเสนาบดีฝ่ายพลเรือน บังคับบัญชาหัวเมืองฝ่ายเหนือ ทั้งทหารและพลเรือน สมุหพระกลาโหมเป็นอัครเสนาบดีฝ่ายทหารบังคับบัญชาหัวเมืองฝ่ายใต้ แบ่งการปกครองออกเป็นสี่กรมเรียกว่าจตุสดมขึ้นอยู่กับอัครมหาเสนาบดี ทั้งสองฝ่ายโดยมีเสนาบดีเป็นหัวในแต่ละกรม ดังนี้ หนึ่ง เสนาบดีกรมเวียงทำหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยในราชธานี สอง เสนาบดีกรมวังทำหน้าที่ดูแลในราชสำนักและพระมหากษัตริย์ สาม เสนาบดีกรมคลังทำหน้าที่เกี่ยวกับการเก็บภาษีการค้ากับต่างชาติและการติดต่อกับต่างประเทศ สังคมศึกษาป ห้า หน้า สี่ จาก เจ็ด หน้า สี่ สอง การปกครองหัวเมืองแบ่งการปกครองออกเป็นสามส่วนดังนี้ หนึ่ง หัวเมืองชั้นในหรือเมืองจัตวาเป็นเมืองที่อยู่รอบๆเมืองหลวงผู้ปกครอง ไรกว่าผู้รั้งเมืองหัวเมืองชั้นในที่สำคัญเช่นเมืองพระประแดงนนทบุรีสามโคกปทุมธานี สอง หัวเมืองชั้นนอกหรือเมืองพระยามหานครเป็นหัวเมืองที่อยู่ถัดออกไปจาก หัวเมืองชั้นในมีขุนนางชั้นผู้ใหญ่ไปปกครองโดยแบ่งเป็นเมืองชั้นเอกชั้นโอและขั้นตรีตามลำดับความสำคัญหัวเมืองชั้นนอกที่สำคัญเช่นพิษณุโลกจันทบุรีสวรรคคโลกระยอง เป็นต้น สาม เมืองประเทศราชเป็นเมืองที่สวามิภักดิ์ต่ออาณาจักรธนบุรีและต้องส่งเครื่องราชบรรณาการตามกำหนดมีเจ้าเมืองนั้นๆเป็นผู้ปกครองแต่ต้องได้รับการแต่งตั้ง จากพระมหากษัตริย์เมืองประเทศราชที่สำคัญเช่นเชียงใหม่ ล้านนา นครศรีธรรมราช เชียงแสนปัตตานีไซบุรีเขมร พนมเปญ เป็นต้น สี่ พัฒนาการด้านเศรษฐกิจ ในช่วงต้นรัชกาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เศรษฐกิจของบ้านเมืองอยู่ในสภาพยากลำบากเนื่องจากขาดแคลนอาหารพระองค์ทรงแก้ปัญหาโดยสละพระราชทรพอาส่วนพระองค์ซื้อข้าวจากต่างชาติพระราชทานให้แก่ราษฎรและทรงรับซื้อข้าวเจ้าจากพ่อค้าชาวจีนในราคาสูงทำให้มีพ่อค้าเดินทางเข้ามาค้าขายในกรุงธนบุรีมากขึ้นส่งผลให้ราคาข้าวถูกลงนอกจากนี้พระองค์ทรงโปรดให้ข้าราชการช่วยกันเกณฑ์แรงงานให้ทำนาปีละสอง ครั้งเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนข้าวเศรษฐกิจจึงฟื้นตัว สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระราชทานข้าวสารแก่ข้าราชการ และทรงแจกจ่ายทานแก่ราษฎรยากไร้ ภาพจิตรกรรมนี้จัดแสดงอยู่ภายในตำหนักเก่งคู่ พระราชวังเดิม สังคมศึกษาป ห้า หน้า ห้า จาก เจ็ด หน้า ห้า ตลอดรัชกาลนั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ทรงทำนุบำรุงการค้าจาย่างเรือ กับต่างชาติและส่งเสริมการขายสินค้าพื้นเมือง พระองค์ทรงพยายามผูกไมตรีกับขีนเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ทางการค้ามากขึ้น จนในที่สุดกรุงธนบุรีก็เติบโตเป็นศูนย์ยอกลางการค้า และจากที่ราชธานีที่มีเส้นทางไหน ลำคลองและท่าเรือสำหรับค้าขายกับต่างชาติที่เดินเรือมา ทางฝั่งทะเลอันดามันแทนกรุงศรีอยุธยา บุคคลสำคัญในสมัยธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกอบกู้เอกราชคืนจากพม่าและทรงสถาปนา กรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงพระองค์ทรงสร้างชาติไทยให้เป็นปึกแผ่นมั่นคงสืบเนื่องจนถึง ปัจจุบัน บุคคลสำคัญสมัยอาณาจักรธนบุรีมีเพียงท่านเดียวคือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีพระนามเดิมว่าสินประสูติในรัชสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเป็นบุตรของนายไหฮองและนางนกเอี้ยงเมื่ออายุได้ สิบสาม ปีได้เข้าถวายตัวเป็น มหาดอเล็กและได้เลื่อนตำแหน่งจนเป็นพระยาวชิรปราการเจ้าเมืองกำแพงเพชร ต่อมาในพ.ศ.ศาลา สองพันสามร้อยแปด พม่าได้ล้อมกรุงศรีอยุธยาพระยาตากถูกเรียกตัวเข้ามาช่วย ป้องกันพระนครหลวงและเห็นท่าทีว่าจะต้านทัพพม่าไม่อยู่จึงตีฝ่าวงล้อมพาไพร่พลไปตั้งงานนอที่จันทบุรีครั้งถึงเดือนเมษายนพ.ศ.ศาลา สองพันสามร้อยสิบ กรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าแต่หลังจากนั้นเจ็ดเดือน พระยาตากได้ยกทัพกลับมาขับไล่พม่าออกจากกรุงศรีอยุธยาได้และนำราษฎรย้ายมายังกรุงธนบุรีสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีและปราบดาภิเษกขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือสมเด็จพระบรมราชาที่สี่แต่พอประชาชนทั่วไปเรียกพระนามพระองค์ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แม้ว่าสมัยธนบุรีจะเป็นช่วงเวลาเพียง สิบห้า ปีแต่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรง ประกอบพระราชกรณียกิจในการฟื้นฟูบ้านเมืองและการสร้างความเขรินให้แก่บ้านเมือง หลายประการ ทรงอบกู้เอกชารอที่สูญเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองจากพม่าและสร้างกรุงธนบุรีเป็นราชธานีในระยะเวลาต่อมา ทรงฟื้นฟูเศรษฐกิจจากภาวะขาดแคลนอาหารจากจากเสียกรุงศรีอยุธยาด้วย การซื้อข้าวสารจำนวนมากจนเพียงพอต่อความต้องการของราษฎรทำให้ราคาข้าวลดลง เป็นผลให้ผู้คนเข้ามาอยู่ในเมืองหลวงมากขึ้น สังคมศึกษาป ห้า หน้า หก จาก เจ็ด หน้า หก ทรงจัดระเบียบพระสงฆ์ในหัวเมืองเหนือ ทรงรวบรวมพระไตรปิฎกทรงสร้าง และบูรณปฏิสังขรณ์ศาสนสถานทั้งในพระพุทธศาสนา เช่นวัดระฆังโฆสิตาราม วัดอรุณ ราชวราราม วันอินทราราม วัดหงส์รัตนาราม เป็นต้น และศาสนาอื่นๆ เช่น มัสยิดต้นสน เป็นต้น ทรงฟื้นฟูงานนาฏศิลป์งานช่างฝีมือต่างๆ โดยเฉพาะในด้านวรรณกรรม พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมด้วยพระองค์เอง เช่นบทละครเรื่องรามเกียรติ์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สังคมศึกษาป ห้า หน้า เจ็ด จาก เจ็ด หน้า เจ็ด ภูมิปัญญาไทยที่สำคัญในสมัยธนบุรี ภูมิปัญญาไทยสมัยธนบุรีประกอบด้วยภูมิปัญญาด้านศิลปกรรม ด้านการค้าและด้านวรรณกรรม ภูมิปัญญาที่สำคัญสมัยธนบุรีได้แก่ หนึ่ง ด้านวรรณกรรมในสมัยกรุงธนบุรีมีวรรณกรรมที่สำคัญเช่นโคลงยอพระ เกียรติพระเจ้ากรุงธนบุรีซึ่งได้รับการยกย่องว่าใช้ภาษาได้ไพเราะ รามเกียรติ์นิราศพระยา มหานุภาพไปเมืองนี่นออีเหนาคำชั้นเป็นต้น สอง ด้านการค้าในช่วงต้นของสมัยธนบุรีเศรษฐกิจของบ้านเมืองอยู่ในสภาพยากลำบากเนื่องจากจัดแคลนอาหารสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงแก้ปัญหาโดยการสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อข้าวสารจากต่างชาติแจกจ่ายแก่ราษฎรทำให้มีพ่อค้าเดินทางเจ้ามาค้าขายในกรุงธนบุรีจำนวนมากขึ้น ส่งผลให้ราคาข้าวถูกลง สาม ด้านศิลปกรรมเป็นภูมิปัญญาของคนในสมัยธนบุรีในการนำเอาหลักธรรมคอสอนทางพระพุทธศาสนามาถ่ายทอดเป็นสมุดภาพ ผลงานที่สำคัญคือสมุดภาพไตรภูมิ พระร่วงซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคอในสมัยธนบุรี ในการนำวรรณคดีสมัยสุโขทัยที่เป็นหลักทำทางพระพุทธศาสนามาย่อเล่าให้แก่พุทธศาสนิกชน ไตรภูมิกถาฉบับกรุงธนบุรี สังคมศึกษาป ห้า หน่วยที่ สิบเอ็ด อาณาจักรธนบุรี .พี ดี เอฟ เปิดด้วย แชร์